สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแข่งรถกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่ครับ เริ่มเลย ขอดูรถแป๊บหนึ่ง มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห ซื้อเท่านั้นเลย เอารถเนี้ยแหละดีสุดแหละ มา ได้เวลาซิ่ง นักซิ่งออกโรงแล้วครับผม โอ้ ติดอันดับโลก พอดีแอบไปเล่นมาแล้ว มาดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่ มาแล้ว โอ้โห ไปไกลกันจังเลยเนาะ ขอสักคนนึงนะ ว่าทองสวยเชียว แต่มันจะทองเกินไปไม่ได้ มันแสบตา ขอเอาออกก่อนแป๊บหนึ่ง ตามไม่ทัน ทำไมมันใช้เทอร์โบ ทำไมตามไม่ทันสักทีเนาะ โอเค มาแล้ว โอ้ย โอ้ เข้าไปกันหมดแล้วอะ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ไหนลองเหินดูสิ โอ้โหย แค่นี้เหรอ มา ในตัดยังไม่รีบกด ยังไม่รีบกด ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆไว้ก่อน ไปดูกันว่า อุ้ย เออ ไม่ได้ละ ต้องก่อนแล้ว เดี๋ยวตามเขาไม่ทัน เออ อ้าว หมด ใส่เนี่ยให้ได้ก่อนแล้วกันนะ อุ้ย สามเฉย อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันขึ้นมาข้างบนแล้ว ที่สาม ที่สอง ที่หนึ่งเลย โอ้ ข้างบนเร็วกว่าข้างล่างอ่ะเนี่ย ไปไม่ทันเขาแล้ว ต้องไปตาม ถ้าไปตามต้องไปตามที่สาม ที่สี่ ที่ห้าเลยอะ แซงเขาไม่ได้เลย มันต้องมีที่สี่ ที่สามตรงนั้น ต้องรีบไปชิด ประทัดชิดก่อน ไปชิดก่อน ต้องไปชิดตัวเขาก่อน ไปชิดก่อน อุ้ย อุ้ย มีชนกันแล้ว ที่สี่เฉย ที่สามแล้ว เรียบร้อย ที่สองชน กลายเป็นที่สองแล้ว เหลือแค่ที่หนึ่ง ตัวเดียว ฮึดเดียว มีขูดนิดนึง ขออนุญาต อีกใกล้แล้ว อีกเข้าใกล้แล้ว เข้าใกล้แล้ว เข้าใกล้แล้ว อีกนิดเดียวก็จะตามที่หนึ่งได้แล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะได้ที่หนึ่งไหมนะครับ ใกล้แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไปไกลกว่าผมตั้งเยอะเลย อยากรู้ว่าคุณผู้ชมเชียร์ใคร ก็ต้องเชียร์ผมแล้ว ผมที่หนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวลาหนีแล้ว หนี หนีก่อน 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 อย่าตามมา อย่าตามมา อย่าตามมานะ เฮ้ย อย่าตามมานะ อย่าตามมา อย่าตามมา อย่าตามมานะ ไม่เก่งอะ อย่าตามมา เพราะไม่เก่ง อย่าตามมา อย่าตามมาพวกไม่เก่งอย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามมาพวกไม่เก่งอย่าตามมา เลี้ยวโอ้ย ไม่อยู่ด้วยไม่อยู่ด้วย ไม่อยู่กับพวกไม่เก่งนะครับผมไม่หนี นะ finish อยู่ข้างหน้า เส้นชัยฉันอยู่ข้างหน้า สิ่งฉันรอคอยอยู่ข้างหน้าฉันแล้ว เรียบร้อยครับได้ที่หนึ่งมาแล้วเรียบร้อย ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้เดี๋ยวให้ดูตอนสุดท้ายแป๊บขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ขอบคุณมากจะดูอะไรกันนะ